เอาสองสีนี้ผสมกันเลย
ยังค่ะ
ไม่รู้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่หนูพิมเองนะคะ
พ่อหนูพิมพ์นะครับ
วันนี้เราจะมาทำการทดลองเคมีน้ำ น้ำแข็งน้ำมัน
ค่ะวันนี้เราจะทำการทดลองดูว่าถ้าหากเรามีน้ำมีน้ำแข็งแล้วก็น้ำมัน3อย่างผสมกัน มันจะอยู่กันยังไง
ก็ใช่ค่ะ
หนูพิมพ์คิดออกไหมว่ามันจะอยู่กันยังไง
ไม่รู้
ไม่รู้เลยเหรอ
อย่างนั้นรู้ไหมคะว่ามันตื่นเต้นเท่าไหร่อะค่ะมากที่สุดในโลกเลยค่ะ
ค่ะตื่นเต้นอีกแล้วเหรอทำไมตื่นเต้นบ่อยจังเลยโอเคเราจะมาลองดูกันนะครับว่าเวลาเราเอาน้ำน้ำแข็งน้ำมันผสมกันแล้วมันจะอยู่กันยังไงเนาะนะครับหนูพิมพ์ไม่รู้คำตอบบ้างเลยเหรอว่ามันจะอยู่กันยังไงอ่ะ
ค่ะ
ไม่รู้เลยเหรอเวลาหนูพิมพ์กินน้ำน้ำแข็งมันอยู่ยังไงเติมน้ำแข็งลงไปในน้ำ
มันลอยขึ้นค่ะ
แปลว่าน้ำแข็งมันลอยอยู่ในน้ำป่ะคะใช่ไหมแล้วงี้เดี๋ยวดูซิว่าน้ำมันกับน้ำอยู่กันยังไงแล้วก็น้ำแข็งเวลาเราอยู่กับมันแล้วก็อยู่กับน้ำอยู่กันยังไง
ค่ะ
เริ่มแรก เราจะเติมน้ำลงไปก่อนแล้วกันเติมน้ำเดี๋ยวเนื่องจากหนูพิมจะทำหกป๊าจะเติมเองเราปรากฏว่าป๊าเติมหก เติมไปครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็ป๊าให้ทำ2แก้วเลยวันนี้ทำ2แก้วนี่กันครึ่งหนึ่ง อ๋ออันนี้เยอะไปหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรเยอะไปไปให้หมดนะ ให้หนูพิมเป็นคนใส่สีจะได้รู้ว่าอันไหนคือน้ำเนาะอันไหนคือน้ำอันไหนคือน้ำแข็งอันไหนคือน้ำมันใส่สีหยดลงไป2-3หยดหยดเลย
อันนี้ต้องหยดสี
บีบออกไหม อีกหยดนึงพอแล้ว เอา
ก็ไปคน
แท่งโคนเอาไปคนค่ะแท่งโคนไปคน โอเคอันนี้แปลว่าตอนนี้สีแดงคือน้ำใช่ไหมครับสีแดงคือน้ำ
ต้องเป็นอย่างนั้นเหรอคะนี่มันไม่ใช่ถ้วยน้ำ
มาคราวนี้ สีน้ำเงินบ้างสีน้ำเงินบ้าง
ค่ะ
เปิดไม่ออกมาเปิดให้
มันยังไม่เคยได้เปิด
มันยังไม่เคยเปิดใช่ไหมคะสีน้ำเงินเอาหยดลงไป2-3หยดค่ะ พอแล้ว
เห็นเยอะ
เอาคนอุตส่าห์เอาแท่งแก้วอีกอันมาให้คนเอาอันเก่าคนทำไมล่ะ พอแล้วเข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้ก็คือเราก็จะมี
เอาสองสีนี้ผสมกันเลย
ยางค่ะ เรารู้แล้วว่าอันนี้คือน้ำทั้งคู่นะคะต่อไปเราจะเอาน้ำมันใส่ลงไปนะคะเราจะน้ำมันใส่ไปพี่คิดว่าน้ำมันกับน้ำมันจะอยู่กันยังไง
ล้อเล่นนะคะ ก็จริงค่ะไม่รู้
ลองดูว่าน้ำมันกับน้ำเวลามันอยู่ด้วยกันมันจะอยู่ยังไงคะ
ขอลองเอาน้ำมันใส่เอง
ได้อย่าเทเยอะนะเดี๋ยวหกนะค่อยๆเทนะ ค่อยๆเทนะ เทไปเทพอ อยู่ยังไงคะ
ก็กลายเป็นฟองอะค่ะเราต้องคน
อย่าเพิ่งคนอย่าเพิ่งคน น้ำมันอยู่ตรงไหนเห็นไหม
อยู่ด้านบน
อยู่ด้านบนอ้าวลองเทอันนี้บ้างเทอันนี้บ้าง
โอ้
เทนี้บ้าง
อย่าจับค่ะมีมั่นคงไม่ผิด
เก็บอีกเก็บอีกพอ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 
น้ำมันก็อยู่ข้างบนเหมือนเดิม
เห็นไหมแปลว่าน้ำมันเนี่ยมันเบากว่าน้ำค่ะมันก็เลยลอยอยู่ข้างบน
เพราะน้ำมันมันน้อยกว่าน้ำ
น้ำมันเบากว่าน้ำค่ะเลยอยู่ข้างบน
แล้วก็น้อยกว่าน้ำเนี่ย
ไม่ก็จะน้อยกว่าไม่น้อยกว่ามันก็อยู่ข้างบนค่ะในขณะที่น้ำเนี่ยเราใส่สีไว้มันอยู่ข้างล่างถูกไหมคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
อ่ะ
น้ำมันมันอยู่ตรงกลางเนี่ยค่ะด้านบนมันก็มีน้ำแข็ง
ลองใส่สิน้ำแข็งเอาน้ำแข็งใส่สิ หยิบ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 ออกไปใส่สิ
มันเสีย
ใส่สิ น้ำแข็งอยู่ตรงไหนอะ
ตรงด้านบน
ใส่อีกอ่ะพอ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 มันเต็มแล้วเต็มแล้วมันล้นแก้วล้นแก้วดูสิ
ก็แล้วกัน
น้ำแข็งเป็นไง น้ำแข็งเป็นไง
น้ำแข็งเกือบจะจมลงไปแต่มันก็ลอยขึ้น
ถ้าเทียบกับน้ำมันน้ำแข็งอยู่ตรงไหนคะ
น่าจะประมาณตรงน้ำมันค่ะแต่ก็เป็นแบบว่าตรงกลาง
ก็คือน้ำแข็งจมน้ำมันนะดูอันนี้สิ น้ำแข็งจมน้ำมันเดี๋ยวป้าเติมน้ำมันเพิ่มหน่อยดีจะได้เห็นชัดๆเนาะ มันไม่ค่อยเห็นว่ามันจมเท่าไหร่ เติมน้ำมันอีกหน่อย ป้าน่าจะต้องเติมน้ำให้น้อยกว่านี้เพราะว่าน้ำมันเยอะไปนะ เห็นไหมคะอันนี้จะเห็นชัดขึ้นว่าพอเวลามีน้ำน้ำมันน้ำแข็งนะคะน้ำแข็งเนี่ย มันหนักกว่าน้ำมัน
ใช่ค่ะ
มันก็เลยจมไปอยู่ในน้ำมัน จมไปอยู่ในน้ำมัน
แล้วทำไงต่อดีคะ
ในขณะที่
คนก่อน
น้ำเนี่ยเบาน้ำหนักกว่าน้ำมันก็อยู่ข้างล่างสุดแล้วน้ำแข็งก็เบากว่าน้ำก็ลอยขึ้นมาเป็นชั้นๆแบบนี้ นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ก็คือเป็นผลของความหนาแน่น
ค่ะแล้วเราก็ต้องคนกันเนี่ย
รู้จักความหนาแน่นไหมคนอ่ะคนลองคนดูดิคนแล้วมันจะเปลี่ยนไหมลองจิ้มน้ำแข็งลงไปข้างล่างสิ จิ้ม จิ้มแล้วมันลงไหม
ลง มัน
ลง
อยากจะลอยขึ้นมาไหม
มันอยากจะลอยขึ้นมา
ขอใช้สองอัน
เห็นไหมคะไม่ว่าหนูจะพยายามทำยังไงน้ำแข็งมันก็จะลอยกลับขึ้นมาข้างบนใหม่ นะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันเป็นเรื่องของความหนาแน่น นะคะน้ำมันเนี่ยมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำนะคะน้ำมันก็เลยลอยอยู่เหนือน้ำน้ำแข็งเองก็มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำแต่ว่ามีความหนาแน่นมากกว่าน้ำมันน้ำแข็งก็เลยลอยอยู่ตรงกลางงั้นเดี๋ยวป้ายกอันนี้ขึ้นมาให้ดูนะเนี่ย มาให้ดู มันจะเห็นชัดเพราะตอนนี้น้ำแข็งมันเริ่มละลายแล้วก้อนเล็กๆเห็นไหมเห็นน้ำแข็งก้อนเล็กๆไหม
ค่ะ
เห็นไหม
มันจมดิ่งลงไป
น้ำแข็งมันจมอยู่ใต้น้ำมันแต่ว่ามันยังลอยอยู่เหนือน้ำค่ะ โอเคระวังหกระวังหกระวังหก
อันนี้มันยังไหม้เลยอ่ะ
ระวังหก โอเค
ทำไมต่อได้ยังคะ
วันนี้การทดลองนี้จบแค่นี้ก่อนค่ะจบแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกับ
ค่ะ
ผู้ชมในการทดลองหน้า
สวัสดีค่ะฝากติดตามด้วยนะคัะ
สวัสดีคร บ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามใช่ไหมคะ
ฝากกดไลค์ติดตามด้วยค่ะแล้วก็ฝากดูเยอะๆด้วยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ